มีเบาะรถไฟฟ้ามาให้ทำอีกแล้วนะครับ บริษัทนี้ ทำกับผมมาปีที่แล้วก็ทั้งปีนะครับ มีงานมาให้เรื่อยๆ ปีนี้ก็มีให้ทำนะครับ วันนี้มีมาให้ทำ40 ใบ เป็นรถไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะครับ ใส่กล่องมาให้เรียบร้อย นี่นะครับเบาะรถไฟฟ้า อันชุดนี้20 ใบ แล้วก็ชุดใหม่นี้ อีก20 ใบ ชุดใหม่นี้จะ ลูกใหญ่กว่าเดิม กล่องละ5 ใบนะครับ นี่ลูกใหญ่ ลูกเล็กนี่กล่องละ10อันนี้ก็แกะหนังเก่าออก หนังเก่าเขาไม่เอานะครับ นี่ หนังเก่า เปลี่ยนหนังใหม่ให้หมดเลย เราก็มาแกะหนังเก่าออกก่อนเนี่ย พอแกะหมดปุ๊บเราก็ ค่อยใส่หนังใหม่เข้าไป นี่หนังเก่ามันนะครับ มันก็เปื้อนๆมันไม่สวย เขาเลยไม่เอา แล้วก็เป็นรอยทับมาด้วย รอยทับตำหนินู่นนี่นั่นเขาก็ไม่เอา งานเพิ่งมาวันนี้นะครับ นัดเขา1 อาทิตย์ก็วันศุกร์หน้านะครับ วันนี้วันศุกร์แล้วก็วันศุกร์หน้าส่งงาน1 อาทิตย์ เราก็จะแกะหนังเก่าออกก่อน แกะลูกแม็ก นี่ที่เขายิงมาเนี่ย แกะออกให้หมด ทั้ง40 ใบแล้วก็ยิงทีเดียวเลย หรือไม่งั้นก็ยิงทีละครึ่ง20 ใบ รถไฟฟ้าบริษัทนี้เขาส่งทั่วประเทศ เขาก็งานให้ผมทำเรื่อยๆนะครับ ผมก็ได้งานนี้เลยเรื่อยๆแล้วก็งานหน้าร้านด้วย เรียบร้อยครับ หนังเก่านี่ส่งคืนเขานะครับแล้วแต่เขาจะไปทำอะไรก็ช่างเขาเราคืนเขาไป ข้างนอกลมแรงนะครับ ลมหนาว อันนี้แกะเรียบร้อยแล้ว รอให้มันครบ20 ใบแล้วเราถึงจะยิงหนังทีเดียว ครั้งละ40ตัวนี้ก็เป็นงานหน้าร้านนะครับ งานหน้าร้าน อันนี้ก็งานหน้าร้าน ตัวนี้ฟีโน่ ฟีโน่กับโซนิก ฟีโน่ตัวนี้เสริมเปลี่ยนหนัง ตัวนี้เปลี่ยนหนังอย่างเดียวโซนิกตัวเก่า งานผมก็มีทำทุกวันนะครับ วันละเยอะบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่ลูกค้าจะมา บางวันไม่มีเลยก็มี แล้วแต่ลูกค้านะครับ เขาจะอุปการะ มาทำงานกับเรา โอ้บรรยากาศข้างนอก เขาหาเสียงผู้แทนนะครับ เอาคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมอิสระ channel สวัสดีครับ